โอ้บักใหญ่ครับพี่น้องบักใหญ่บักใหญ่ดึงบ่ขึ้นนะครับพี่น้อง ดึงบ่ขึ้นนะครับดึงบ่ขึ้นโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยคนเด็กเขามาเสียพี่น้องเป็นหมูเป็นหมู เดี๋ยวปล่อยมันเอื่นหมูก่อนพี่น้อง โอ้มันขอน้ำซ้ำปลาบ้านเพิ่นครับพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นเงาเป็นเงาอยู่พี่น้องโอ้อ่อนซ้อนครับเป็นห่วงใหญ่ๆ โอ้ยอ่อนซ้อน นี่ครับอีกเจ้าหนึ่งโอ้ยจุดสิข้อห่วงหักแล้วครับพี่น้อง ยังบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่ยังบ่ทันมาเกี่ยวอยู่หันบ้านเฮานี่แล้วๆเด้นี่ครับ พุ่นชมบรรยากาศครับพี่น้องนั่นก็สิ สีส้มๆนั่นก็สิเป็น สะพานขึ้นทางด่วนนะครับนี่ลัดแออัดเกินลัดขึ้นพุ่นแล้วครับ ข้างนิคมเขาแหนงช่อนขึ้นพุ่นครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องเดินทางต่อครับ ทางชมวิวไปน้ำเด้อครับฝนลมหนาวกำลังมา ไปครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเขาเพิ่นครับพี่น้องเอ้ยขี่รถมาเจ้านี่แหละครับคักที่สุดเลยเขา เป็นโง่เป็นโง่ห่วงเป็นห่วงอยู่ผมเกี่ยวนี่ เกี่ยวเลี้ยวไว้แล้วครับแค้นรถนี่ ปวดพ่วยอีหลีครับนี่เจ้านี่ ตั้งแต่เลาะไปเลาะมาครับเห็นเจ้านี่แหละครับเขานี่โอ้คักที่สุดเลยครับพี่น้องพุ่น คว้างน้ำเพิ่นก็โอเคอยู่ครับ คว้างชลประทาน ไปครับพี่น้อง ไปหาตกปลาต่อครับทางชมวิวบ้านเพิ่นไปนำเด้อครับพี่น้องอย่าว่ากันเด้อครับพุ่น โอ้คักขนาด โอ้ครับเบิ่งสภาพไม้ครับพี่น้อง น้ำแห้งครับน้ำแห้ง โอ้ยบ่แม่นเขาเจ้ากินจนเบิดแล้วบ่บางวันหยุดครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาส่องมึงจักเที่ยครับ คันเพิ่นบ่มาเล่นนี่ครับนี่เอาแขนๆเลยครับพี่น้อง โอ้เพิ่นล้างอ่างบ่น้อเนาะครับพี่น้อง โธ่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  พลาดแล้วครับ มึงครับพี่น้องบอกหอยเชอรี่มันขึ้นมาไข่อยู่เพีย คือสิ โอ้จัดครับจัด คันเบิ่งบ่มีคนมาเล่นนี่โอ้ฟุกได้ครับนี่ ครับพี่น้อง หมายเดียวครับ เดี๋ยวเบิ่งพุ่นก่อน บ่ไหวฮ้อนแดดครับพี่น้องคันบ่คือขึ้นมาเหมือนกันครับเอาแล้ว เอาบักใหญ่ครับพี่น้องบักใหญ่บักใหญ่ดึงบ่ขึ้นนะครับพี่น้อง ดึงบ่ขึ้นนะครับดึงบ่ขึ้นโอ้โห พุ่นครับพี่น้องพุ่น โอ้ยบ้านป่านิ่นครับพี่น้องพุ่น เปียงๆเลยพุ่น กำงางเลยพี่น้อง นะครับ โอ้ย เขาลมแห้งเถอะเนาะบัดนี้เนาะ เอาพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว ของใหญ่ด้วยของใหญ่ด้วยของใหญ่บ่ เอา ห่วย ไล่ตาเด้พี่น้องเอ้ย ขันฟังพุ่นกระแดดครับพี่น้อง บ่สู้ดอกทั้งฟังพุ่น เอาแล้วเอาแล้วโอ้บักนี้พี่น้องบักนี้บักนี้โอ้หลุดหลุดครับหลุดหลุด เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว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 โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยคือ หมายต่อไปครับพี่น้อง เป็นได้มีตัวมาออกวะ มาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยคนเด็กเขามาเสียพี่น้องเป็นหมูเป็นหมู เดี๋ยวปล่อยมันเอิ่นหมูก่อนพี่น้อง เอา เดี๋ยวก็เฮียกันมากครับพี่น้อง หมายต่อไปครับพี่น้องเอามันจะมุมยอดเรามันเนี่ย มันสิเอาอยู่วะครับสิเฮียกันมาอยู่วะ เอาแล้วพี่น้อง บักงี้แท้บักนี้บักงี้บักงี้บักงี้ โอ้ยไม่ได้ไม่นั่นครับ มันอยู่ทั้งใต้นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิขึ้นมาอีกน้ำหนกขวัญมันจะไปใส่เสีย แต่มึงเอาอีกพี่น้องแต่มึงเด้อ เอาอีกบ่ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว บุ๊บพูดนะพูดพูดนะพูดนะพี่น้อง ไม่ได้ไม่นั่นครับไม่ได้ไม่นั่น ทุ่งไม่นี่พี่น้อง มันอยู่เป็นฝูง เถอะเบิ้ง เถอะเบิ้ง เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เอาก้อนกินเลือกโอ้ยหลุด ตกเดี๋ยวพ่อกินจังหน่อยก็สิอ้วยแล้วครับพี่น้องเอ้ย มันหนีแล้วไปไหมครับไปไหม ง่ายง่ายย่างตกเลยครับ ปลากับพ่อได้เสียน้ำแล้วครับพี่น้อง โอ้ย สบายเกินบ่ นี่บ่ได้ เอาเลยพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว กินเลยก็ได้นี่ถ้ามันกินน่ะ แล้วพี่น้องกินแล้วไปเศร้าตกปากกาพี่น้อง โอ้ครับพี่น้อง นี่ก็ซับนี่แหละครับนี่พ่อได้ทอดนี่แหละครับแซ่บๆบ่หลายหรอกครับ พ่อได้ไปเฮ็ดกิน ขันเอาไปหลายๆมัน ถือบ่แซ่บครับพี่น้องขันอยากจังมาเอา ยังหลายอยู่ครับปลา สิริไว้เป๊ะพักผ่อนแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับท่านผู้ชมทั้งหลายก็ขอให้ อยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยๆเงินทอง สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ